สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้ต้องบอกว่ามีแฟนคลับมากมายเหลือเกินที่ออกมาโพสต์กันและแต่ละคนเนี่ยโพสต์ถึงความประทับใจโพสต์ถึงโมเมนต์ดีๆ หรือจะเป็นคนดงคนดังอะไรต่างๆนะจ๊ะแอดก็รวบรวมมาฝากความฟินเนี่ยไว้ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังไปพร้อมๆกันกันแล้วนะจ๊ะและคลิปนี้ก็ขอโอกาสที่จะแบบว่าขอบคุณผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คนเป็นที่เรียบร้อย ดีใจมากเลยจ้า เอาโอเค แต่เรามาดูน้องลิซ่าของเราดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่าหมุดหมายศูนย์รวมแห่งความสุขของพวกเราคือน้องลิซ่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะที่ตอนนี้มีภาพหลุดออกมาในอโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะว่าคุณ Jeremy Lin และน้องชายหรือโจเซฟลินเนี่ยมีการมางานแฟนมีตอัพของน้องลิซ่าของเราด้วย แล้วก็มีการถ่ายรูปกับแฟนคลับของน้องลิซ่าอีกทีหนึ่งโดยเขานะครับเป็นนักบาสเกตบอลชาวอเมริกันเล่นอยู่กับทีมนิวยอร์กนิกส์ใน เอ็น บี เอ นั่นเองจ้า การันตีเลยว่าแฟนคลับของน้องลิซ่าไม่ธรรมดา มีนักกีฬาระดับโลก มีดาราเซเลบริตี้ฮอลลีวูดอะไรต่างๆ ทุกๆประเทศเนี่ยก็จะมีเซเลบริตี้เซเลบริตี้ของประเทศนั้นๆเนี่ยมาร่วมงานด้วยตลอดนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของ Head of Marketing ของ อาร์ ซี เอ นะจ๊ะ Records ของ Rama Up ไอ จี แล้วก็บอกว่านี่คือมหาชนของน้องลิซ่าของเราในรอบนี้ที่มาต้องบอกว่าขนลุกมากๆคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานที่แอดลงไปสองคลิปติดกันนะเนาะ จังหวะที่น้องลิซ่าไปแจกเสื้อเราก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ไม่พอนะทางหน้าสื่อจีนต่างๆเขาก็มาทยอยลงข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าเล่าถึงความประทับใจในการเปิดแฟนมิตอัพที่นี่อะไรประมาณนี้ เขาก็มีการเล่าว่าเปิดด้วยเพลงสุดฮิตอย่างลาลิซาน้องลิซ่าตะโกนเกาส่งทันทีที่ขึ้นเวทีนะจ๊ะ แล้วเขาก็ชมบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยไว้ผมหน้าม้าอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอในค่ำคืนนี้ ใบหน้าน่ารัก แต่เสื้อผ้าของเธอนั้นร้อนแรงมาก เอ้ย อันนี้เห็นด้วย ซึ่งเขาบอกต่อว่าน้องแต่งกายด้วยชุดแข่งและกางเกงทรงสามเหลี่ยมกลับหัว แฟนๆในกลุ่มผู้ชมเนี่ยต่างกรีดร้อง ลิซ่ากลับมาไต้หวันอีกครั้งหลังจากผ่านไปหนึ่งปีแปดเดือน เธอขอบคุณแฟนๆที่รอเธอมาอย่างยาวนาน พร้อมกล่าวคำทักทายเป็นภาษาจีนว่าขอบคุณ เธอบอกว่าเมื่อนึกถึงไต้หวันเนี่ยเธออยากกินหม้อไฟ โดยเฉพาะรสมะเขือเทศ ในที่สุดคำตอบก็ไม่ใช่หม้อไฟรสเผ็ดที่ดาราเกาหลีนะมักตอบกันเมื่อมาไต้หวันในอดีตนะจ๊ะ นี่น้องลิซ่าทำการบ้านเป็นไง แต่น้องลิซ่าก็ชอบจริงๆด้วยแหละแอดว่าเนาะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อถึงช่วงชิมเธอก็แปลกใจ เมื่อเห็นแพนเค้กต้นหอม หลังจากหั่นรสชาติดั้งเดิมไปสองคำ เธอก็แสดงสีหน้าน่ารักว่า ฉันคิดว่าฉันกินเป็นอาหารเช้าได้ทุกวันเลยนะ และพูดต่อเป็นภาษาจีนว่าฉันชอบสิ่งนี้ ผู้จัดการเนี่ยยังเสิร์ฟชานมไข่มุกอีกด้วย ลิซ่าจิบและชมเชยรสชาติไม่หวานมาก เพราะทุกครั้งที่ดื่มมันหวานมาก เธอชื่นชมและชอบมัน ที่ตลกคือหลังจากทานอาหารเสร็จ ลิซ่าก็เอากระจกบานเล็กในมือของเธอออกมาทันที เธอรีบหันกลับไปเพื่อดูว่ามีเศษผักติดอยู่ที่ฟันของเธอหรือไม่ เธอทำให้ทุกคนหัวเราะและตะโกนว่าน่ารักมาก อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ
You know, have sweet.
Yeah, you, usually when I have it, it's like s- like so so sweet.
Uh-huh.
But this one is like good enough.
Then you should come to Taiwan because in Taiwan we have different kind of sweet.
Oh, and how how about this?
How about, uh, I'm not sure, maybe fifty percent?
fifty? Maybe.
You make no sugar, it's okay too.
Mm,
他真的喜欢喝哎。Okay, success. We're successful to welcome Lisa. 古装，古装，古装。 <laughs> OK.
อันนี้ก็เป็นโมเมนต์โดยรวมของน้องลิซ่า เรามาดูฝั่งแฟนคลับกันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าแต่ละคนนั้นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันสุดฤทธิ์สุดเดช ต้องบอกเกาส่งเขารักน้องลิซ่าแบบตาแตกจริงๆนะทุกคนนะ มาเริ่มจากผู้หญิงคนนี้ที่แอดเห็นป้ายเขาเมื่อวานแล้ว เขามาโพสต์แบบประมาณว่าวันว่าที่เจ้าสาวคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี มาจากไทจง การแต่งหน้าราคา ห้าพัน หยวน และค่าเช่าเสื้อผ้า หนึ่งหมื่น หยวน เธอพูดอย่างตื่นเต้นว่า ฉันอยากเป็นคนโปรดของเธอ ฉันอายุ ยี่สิบเก้า ปี และถึงวัยแต่งงานแล้ว ฉันเพิ่งแต่งงานกับลิซ่า ลิซ่าคือคนโปรดของฉัน อะไรแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> เสียงภาคหนึ่งกรบแล้วดูดิ โอ้โห เขาแบบทำกันบ้านนะทุกคน เขียนภาษาไทยแต่งงานกับฉันนู่นนี่นั่น เออ ส่วนคนต่อมาคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ทุกคนน่าจะเห็นไปเมื่อวานแล้วที่เขาเนี่ย เออก็ตื่นเต้นมากๆ พูดปากสั่น พูดผิดพูดถูกนะจ๊ะ เอ็นดูไม่ไหว เขาก็มาโพสต์ประมาณว่า ลิซ่าแฟนมีตอัพเอเชียเกาสง คุณคือแสงสว่างของฉัน ฉันวิ่งไปหาคุณ และคุณเลือกที่จะเผชิญหน้ากัน ฉันเอาความกล้าที่ไม่เคยมีในชีวิต มาแต่งตัวและไปคนเดียว สิ่งที่ฉันได้รับคือการแสดงออกที่น่ารักของคุณ ที่ไม่อาจลืมเลือนในสายตาของฉัน ฉันพยายามแสดงแนวคิดและสมมติฐานที่ฉันต้องการจะสื่อ แล้วก็ถ่ายทอดผ่านเสื้อผ้า ความพยายามแสดงถึงอุดมคติในการได้รับพลังงานจากคุณ เพื่อให้ฉันประสบความสำเร็จ และคุณแสดงท่าทางที่เห็นด้วย คำพูดและรอยยิ้มที่ให้กำลังใจของคุณ อ่า ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆ โอ้ย คนนี้นี่เขาคล้ายๆแอดเหมือนกันนะเนี่ย คือพอเรามองเห็นหน้าน้องลิซ่าเราก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปในการสู้งานทุกคนที่จะหนักแค่ไหนก็ตามนะจ๊ะ รวมถึงแบ่งเวลาที่จะมาทำข่าวกับน้องลิซ่าได้ทั้งวัน ถ้าเกิดมีข่าวให้ทำ คือบางทีน้องก็พักผ่อนไงเราก็ต้องไปพักผ่อนเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้พักนะจ๊ะทำงานอื่นด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นสู้ๆนะจ๊ะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเขาก็มีการมาโพสต์ว่าเขาเนี่ยสักคำว่า rockstar บนท่อนแขนฝั่งเดียวกันกับน้องลิซ่าแถมใช้ฟอนต์ตัวเดียวกันด้วยพระเจ้าเห็นแล้วขนลุกไม่ไหว เออ ดูสิ คือต้องใจแค่ไหนก่อนจ้าอ่ะส่วนอีกคนนึงก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันก็คือน้องลาบูบู และถ้าเกิดเราเก็บรายละเอียดดีๆจากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆพิมพ์มาแอดก็ลืมสังเกตจุดนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าลาบูบูของเรามีสีตาเป็นสีเขียวไงล่ะจ๊ะ เอ๊ะ Green Eye French Boy got me tipped <laughs> คุณคุณหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อ่ะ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 แต่เราเบรกความฟินในหัวใจไปก่อนนะจ๊ะ เพราะมาดูอีกหนึ่ง Easter egg ที่ตอนเนี้ยมันเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจวางแผนหรือเปล่าที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปถึง ห้า ประเทศนี้เพื่อให้เกิดรูปนี้จ้า คือเขามีการแกะบอกว่าประเทศต่างๆที่น้องลิซ่าเนี่ยปักหมุดไว้ในเอ่อเอเชียใช่ไหม ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดรูปดาว ห้า แฉกจ้า ไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ฮ่องกง ไต้หวัน จาการ์ตา อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ต้องบอกว่าพอประจวบเหมาะทุกอย่างแล้วปุ๊บ สามารถวาดรูปดาวได้ทุกคนพระเจ้า คือคิดไปหลายขั้นตอนมาก ไม่ว่าจะเป็น วี ซี อาร์ หรืออะไรที่มันเป็นกิมมิคที่เราแบบเกินความคาดหมายอะ มันทำให้เราเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกถึงการวางแผนที่ใส่ใจมากๆอะ แล้วก็น้องก็ชอบรูปดาว อัลบั้มก็สื่อสารถึงรูปดาว มีเพลง ห้า เพลงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันทำให้รู้สึกโอ้โห นี่อัลบั้มแรกนะเนี่ย รายละเอียดในขนาดนี้ ถ้าเกิดน้องทำอัลบั้มต่อไปจะรายละเอียดขนาดไหนจ๊ะ เข้าใจป่ะใส่ใจสุดๆ ก็ไม่แปลกใจที่มหาชนชาวลิลิสนะจ๊ะจะติดตามน้องลิซ่ามาเป็นเวลานาน แล้วก็ยังคงคลั่งรักไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ลดน้อยลงเลย มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนั่นเองนะจ๊ะ หรือใครจะปฏิเสธบอกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจจะทำโทษ อะแต่ยังไงเราก็ต้องมาติดตามเส้นทางในอนาคตของลิซ่าต่อไปนะจ๊ะว่าเดินไปทางไหน แต่ยังไงแอดมั่นใจว่าต้องเป็นทางที่สวยงามแน่ๆ เพราะว่ามีแฟนๆที่คอยสนับสนุนอยู่ทั่วโลก Lilies Blink เนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาฝากกันประมาณนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะฟินกันนะ สวัสดีครับ